มนุษย์ทุกคนเนี่ย จะมีเส้นทาง ที่ตัวเองเลือก เลือกเดินทางในจุดที่ตัวเองคิดว่าใช่ การเดินทางนั้น ย่อมมีความสำคัญและมีคุณค่าเสมอ ต่อจิตใจของมนุษย์คนนั้นๆ แล้ว มนุษย์หากขาดเป้าหมายก็จะเป็นคนที่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ เป้าหมายของอาตมาเอง อยากจะบวช บวชเพื่อการเรียนรู้พระธรรมวินัย ข้อวัดการปฏิบัติต่างๆ ให้เข้าถึงความเป็นพระ มากยิ่งขึ้น เพื่อเข้าถึงความ ดับทุกข์ ดับทุกสิ่งทุกอย่างที่ปวดหัวที่ทำให้สับสนกระวนกระวาย ให้หายจากความวิจิกิจฉาลังเลสงสัยในสิ่งต่างๆ ทีนี้ ก็คือต้องมีเป้าหมาย และกำหนดปลายทางให้ชัดเจนโดยแน่นอน ถ้าเราการ ถ้าเรามีการกำหนดเป้าหมาย เราจะรู้ตัวของเราว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร และปลายทางที่เราอยากจะเห็น อยากจะให้เป็นคืออะไร อาตมามีเป้าหมาย เป้าหมายอยากจะเป็นคนดี ก็เลยเดินตามทางนี้ตลอดมา